สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุป Oppday เข้าใจง่ายๆ ใน ห้า นาทีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหุ้น SFT หรือบริษัท ชริ้งเฟล็กซ์ ประเทศไทยจำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ Product หลักของ SFT นะคะ แบ่งออกเป็นฉลากฟิล์มหดรัดรูปแบบกราเวีย มี Capacity อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านเมตรต่อปี พอร์ตลูกค้าคือกลุ่มเครื่องดื่มอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มอาหารอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มเครื่องสำอางอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฉลากฟิล์มหดรัดรูปแบบดิจิตอลนะคะ เป็นการพิมพ์แบบใช้เลเซอร์ พอร์ตลูกค้ากลุ่มเครื่องสำอางอยู่ที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลุ่มอาหารอยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มเครื่องดื่มอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากพอร์ตของลูกค้าโดยรวมนะคะ จะเห็นได้ชัดว่ามีการกระจายตัวค่อนข้างสูง โดยลูกค้า top ไฟว์ ของ SFT มีสัดส่วนของรายได้อยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ โปรเจกต์อัปเดตนะคะ โรงงานใหม่บนถนนเทพารัตน์ที่บางปะกง ได้เริ่มวางเสาเข็มแล้ว และวางแผนว่าจะสร้างเสร็จในไตรมาสที่ สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับการติดตั้ง Production Line ห้า นะคะ เสร็จสิ้นก่อนกำหนดการที่ได้วางไว้ ซึ่งปัจจุบันเริ่มต้นผลิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วในช่วงไตรมาส สอง ที่ผ่านมา และได้คาดหวังว่าจะสามารถเพิ่ม Utilization Rate ในไตรมาสที่ สาม ได้ค่ะ สรุปประเด็นหลักของ SFT นะคะ ยอดขายไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด เนื่องจากมีลูกค้าหลายกลุ่มอุตสาหกรรม และมีการอัปเดตแผนการดำเนินงานกับลูกค้าตลอด เพื่อให้ทันต่อสถานการณ์ แต่ในส่วนของการสร้างโรงงานใหม่มีความล่าช้า เนื่องจากมีการปิดไซต์งานก่อสร้าง แต่ก็คาดว่าจะสร้างเสร็จภายในช่วงไตรมาส สาม ของปีหน้าค่ะ SFT นะคะ ได้รับรางวัล เอช พี Award สอง รางวัล จากผู้ร่วมประกวดกว่า ยี่สิบ ประเทศในเอเชียแปซิฟิก รวมถึงประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ การขยายโรงงานใหม่นะคะ ปีนี้คาดว่าจะใช้งบประมาณ เก้าสิบสาม ล้านบาท และปีหน้าอีก หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาท SFT ได้รับมาตรฐาน จี เอช พี และ เอช เอ ซี ซี พี เมื่อไตรมาส สอง ที่ผ่านมา ทำให้สามารถรับลูกค้า Multinational ในไทยได้ค่ะ ภาพรวมด้านงบการเงินในไตรมาสที่ สอง นะคะ มีรายได้จาก Operating Revenue เติบโตขึ้น สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ Year on Year จากการเพิ่มขึ้นของลูกค้าทุกกลุ่มอุตสาหกรรม Gross Profit เพิ่มขึ้น สี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Year on Year จากการเพิ่มขึ้นของรายได้และ Economy of Scale เอส จี แอนด์ เอ เพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ซึ่งมาจากค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นของยอดขาย เช่นค่าคอมมิชชั่น และค่าขนส่งค่ะ เอส จี แอนด์ เอ to Sales ของครึ่งปีแรกนะคะ อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงจาก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันกับปีก่อนค่ะ จะเห็นได้ชัดนะคะว่า EBITDA นะคะ มีการเติบโตขึ้น เจ็ดสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Year on Year ค่ะ การเพิ่มขึ้นของยอดขายและการควบคุมต้นทุนจาก Economy of Scale ส่งผลให้บริษัทมี Net Profit สามสิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าเติบโตขึ้น หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Year on Year และ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ค่ะ ไตรมาสที่ สอง ในปีนี้นะคะ มีรายได้มาจากสินค้าหลัก รวม สองร้อยสิบเก้าจุดเจ็ด ล้านบาท แบ่งเป็นฉลากฟิล์มหดรัดรูปกาเวีย สองร้อยห้าจุดหนึ่ง ล้านบาท คิดเป็น เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฉลากฟิล์มหดรัดรูปแบบดิจิตอล แปดจุดเก้า ล้านบาท คิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แม่พิมพ์กราเวียไซลินเดอร์ ห้าจุดสอง ล้านบาท คิดเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สเตรทฟิล์ม ศูนย์จุดหก ล้านบาท คิดเป็น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาถึงช่วงถามตอบ คิว แอนด์ เอ นะคะ Capacity ปัจจุบันนะคะ ยังเพียงพอสำหรับการขยายออเดอร์ของลูกค้าในปีหน้า สิ้นปีนี้คาดว่าจะมีเปิดตัวสินค้าใหม่ที่นอกเหนือจากฟิล์มหดรัดรูป ซึ่งก็คือ Digital Flexible Packaging ค่ะ ปกตินะคะ ทางบริษัทจะมีการสต็อกวัตถุดิบเพื่อรองรับการผลิตประมาณ ห้าถึงหก เดือน การเพิ่มขึ้นของต้นทุนไม่ส่งผลกระทบกับ SFT มากนัก เพราะใช้วิธีการสั่งซื้อล่วงหน้า และมีการปรับราคาให้สูงขึ้น แต่ไม่ให้แพงเกินไปสำหรับลูกค้าค่ะ การเพิ่มขึ้นของสินค้าคงเหลือนะคะ มาจากการสต็อกวัตถุดิบฟิล์ม เพื่อรองรับออเดอร์ของลูกค้าที่จะเพิ่มขึ้นค่ะ และคาดว่าเป้าหมายรายได้ปีนี้อยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการสรุปประเด็นสำคัญของบริษัท ซิงเฟล็กซ์ ประเทศไทย จำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Mister Livestock กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ